ถ้าอู้ถึงการออกกำลังกายแล้ว โอ้ย ปวดนะโมสังโฆ บางคนก็จัดตั้งใจอยากจะหื้อร่างกายแข็งแรง อยากจะลดน้ำหนักครับ แต่ปัญหาที่เจอก็คงจะเหมือนๆ กัน บ่ฮู้จะเริ่มจากการออกกำลังกายตั๊ดใดก่อน บางคนก็บ่ชอบไปยิม เสียเวลาเดินทาง เวลาก็บ่ใค่มี อุปกรณ์ตี้จะเอามาออกกำลังกายก็บ่ฮู้ว่าจะเอาอะหยังดี ต่อไปนี้การออกกำลังกายบ่จ๋ำเป๋นต้องเป๋นเรื่องตี้ยุ่งยากซับซ้อนครับ บ่ต้องเสียเวลาเดินทาง บ่ต้องเสียเวลาเซาะหาอุปกรณ์ แค่มีอันนี้เลยครับ เชือกกระโดดนักมวย ก็สามารถออกกำลังกายได้ทันที เชือกกระโดดนักมวยง่ายครบครันครับผม เสริมความแข็งแรงหื้อกล้ามเนื้อแขนขาและหัวใจ เผาผลาญไขมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขนาดหยุดกระโดดไปสักพักแล้วมันยังเผาผลาญต่อเลย การลดน้ำหนักเป็นเรื่องตี้ง่ายและก็สนุกสนาน เปิดเพลงไปตวยก็ได้ ฮ่าฮ่าฮ่า สบายจริงๆ ถ้าใผก่ำลังเซาะหาการออกกำลังกายตี้ง่ายและก็สะดวกสบาย บ่ต้องไปเซาะหาอะหยังหื้อยุ่งยากซับซ้อน เกิ่งเดือนเต้าอั้นได้เห็นผลชัดเจนแน่นอน ตึงวันนี้ตึงขอบอกว่าขาดเจื้อกกระโดดนักมวยบ่ได้แต๊ๆ เลยครับผม ออกกำลังกายก็ง่ายสะดวกสบาย บ่ต้องใจ๊พื้นที่เยอะ บ่ต้องเดินทางไปไหน ออกกำลังกายไปตวย ขายครัวไปตวย เงินก็ได้ ก๋ำลังก็ได้ ร่างกายก็แข็งแรง ใจ๊เวลาก็บ่เมิน ถ้ากระโดดอย่างผมนะ รับรองว่า 15 นาทีเหงื่อออกโซะโซะโซะ โอ้ย สบายจริงๆ บอกก่อนละวันนี้กระโดดไป 1,000 ครั้งละครับผม เอ้า ใผใค่ได้เจื้อกกระโดดนักมวยนี่นะ กดผ่อลิงก์ได้เลยเน้อ ตี้ขึ้นอยู่นี่นะ เอาไปฝึก เอาไปออกกำลังกายกั๋นเน้อ จะไปก่อนละ ใผใค่ซื้อกดผ่อลิงก์คนเดียวได้เลยครับ เจื้อกกระโดดนักมวย